ป่าลึกแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออก ที่บริเวณป่าเต็มไปด้วยต้นไม้สูงตระหง่านจนแสงจันทร์แทบส่องไม่ถึงพื้นดิน ท่ามกลางความลึกลับนี้ หลวงพ่อเงิน พระธุดงค์ผู้ปฏิบัติธรรมด้วยความแน่วแน่ ก้าวเท้าผ่านพงไพรอย่างสงบ ท่านมีเพียงไม้เท้าคู่กาย บาตร และกลดสำหรับพักแรม ไม่มีอาวุธใดนอกจากความเชื่อมั่นในพระธรรม หลวงพ่อเดินทางด้วยจิตใจอันสงบ ก่อนออกเดินทาง หลวงพ่อได้แวะพักในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมป่า ชาวบ้านหลายคนพยายามทัดทานไม่ให้ท่านเข้าป่าแห่งนี้ พวกเขาเล่าว่าที่นี่เป็นแหล่งสิงสถิตของเสือสมิง เสือที่ไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ แต่เป็นวิญญาณที่เต็มไปด้วยความแค้นและโทสะ มันสิงสู่อยู่ในร่างเสือใหญ่เพื่อสังหารและฆ่าชีวิตผู้บุกรุก ผู้เฒ่าในหมู่บ้านเล่าว่า หลวงพ่อเจ้าขา ป่าแห่งนี้ไม่ใช่ที่ของมนุษย์ มันไม่ใช่แค่เสือ มันพูดได้ มันล่อเหยื่อให้หลงกลพวกพรานที่เก่งกาจที่สุดก็ไม่เคยกลับออกมา ถึงแม้จะได้รับคำเตือน แต่หลวงพ่อเงินก็ยังคงเดินหน้าต่อไป ถ้าพรานเหล่านั้นติดอยู่ในความแค้นของสมิง ข้าพเจ้าจะใช้ธรรมช่วยปลดปล่อยพวกเขา ท่านกล่าวด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เมื่อหลวงพ่อเงินล่วงลึกเข้าไปในป่า อากาศเย็นลงจนผิดปกติ แสงจันทร์ที่เคยส่องผ่านทิวไม้เริ่มถูกเมฆดำปกคลุม เสียงของธรรมชาติเงียบหาย เหลือเพียงเสียงลมที่พัดผ่านอย่างเบาบาง บรรยากาศดูหนักอึ้งขึ้นทุกย่างก้าว หลวงพ่อหยุดอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ ซึ่งทอดกิ่งก้านออกมาราวกับแขนยักษ์ใหญ่ที่พร้อมจะโอบล้อมสิ่งที่อยู่ใต้เงาของมัน ท่านกางกลดและเริ่มจุดเทียนเล่มเล็ก ท่านนั่งลงขัดสมาธิ มือกำไม้เท้าพร้อมที่จะสวดมนต์ เสียงสวดเริ่มต้นเบาๆ แต่ก้องกังวานไปทั่วบริเวณ ขณะที่หลวงพ่อเจริญภาวนา เสียงแผ่วเบาของธรรมชาติก็หายไปสิ้น แม้แต่เสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้ก็ดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ความเงียบที่เกิดขึ้นนั้นผิดธรรมชาติอย่างชัดเจน เหมือนทั้งป่าหยุดหายใจ เงาดำหนาทึบค่อยๆคลืบคลานเข้ามาจากทุกทิศทาง ท่านลืมตาขึ้นจากสมาธิทันที ความมืดรอบตัวดูเหมือนจะหนาแน่นขึ้น ราวกับมีบางสิ่งกำลังคืบคลานออกมาจากเงาไม้เบื้องหน้า ทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามที่เต็มไปด้วยพลังอาฆาตดังก้องกังวาน ราวกับคำเตือนจากผู้ที่ครอบครองผืนป่า หลวงพ่อเงินไม่แสดงอาการหวาดหวั่น ท่านเพียงกำไม้เท้าในมือแน่นขึ้นและเริ่มสวดมนต์บทใหม่ เสียงคำรามนั้นดังขึ้นอีกครั้ง รุนแรงและใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เงาร่างขนาดใหญ่โผล่พ้นออกมาจากแนวต้นไม้ ดวงตาสีแดงฉานของมันจ้องมาที่หลวงพ่อ มันคือ เสือสมิง ผู้ครอบครองป่าแห่งนี้ และมันกำลังมองท่านราวกับเหยื่อในเงื้อมมือ เสือสมิงก้าวออกมาจากเงามืด ร่างใหญ่โตของมันเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่ง ดวงตาสีแดงก่ำของมันจับจ้องไปที่หลวงพ่อ มันไม่ใช่แค่เสือธรรมดา แต่เป็นบางสิ่งที่ผสมผสานระหว่างสัตว์และวิญญาณอาฆาตที่ถูกกักขัง เสียงของมันดังขึ้น ราวกับคำพูดที่เล็ดลอดออกมาจากลำคอ ที่เปี่ยมด้วยพลังของความเกลียดชัง ท่านกล้ามากที่มานั่งสงบอยู่ในถิ่นของข้า ที่แห่งนี้คือแดนแห่งความตาย ไม่มีมนุษย์คนใดผ่านเข้ามาแล้วรอดออกไป หลวงพ่อเงินยังคงนั่งนิ่ง สายตาของท่านมองเสือสมิงด้วยความเมตตา ท่านกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ โยม ข้าไม่มาที่นี่เพื่อท้าทายเจ้า แต่เพื่อช่วยปลดปล่อยเจ้าออกจากพันธนาการแห่งความทุกข์และความแค้น เจ้าไม่จำเป็นต้องจมอยู่ในวังวนนี้อีกต่อไป เสือสมิงคำรามลั่น เสียงดังนั้นสะท้อนก้องไปทั่วป่า ใบไม้ที่ต้นไทรสั่นไหวราวกับจะร่วงหล่น มันย่างสามกุมเข้าใกล้กลด กรงเล็บแหลมคมของมันกดลงบนพื้นดินจนเกิดรอยลึก เสียงหัวเราะเยาะดังขึ้น ช่วยข้างั้นหรือ หลวงพ่อไม่รู้หรือว่าความแค้นคือสิ่งที่เลี้ยงชีวิตข้า หากปราศจากความแค้น ข้าก็ไม่มีตัวตน ท่านจะมาทำลายข้าข้าก็จะทำลายท่าน ในชั่วพริบตา เสือสมิงก็กระโจนขึ้น กรงเล็บของมันฟาดลงมาจากเบื้องบนด้วยความเร็วและพละกำลังมหาศาล หลวงพ่อเงินใช้ไม้เท้าของท่านยกขึ้นรับแรงปะทะ กรงเล็บของเสือสมิงฟาดลงมาบนไม้เท้า เสียงกระแทกดังลั่นจนพื้นดินสั่นสะเทือน หลวงพ่อเริ่มสวดมนต์เสียงดังก้อง พลังจากบทสวดเปล่งประกายออกมารอบตัวของท่าน แสงสีทองปะทะกับร่างของเสือสมิง เสือสมิงถอยหลังด้วยความเจ็บปวด มันร้องคำรามเสียงดัง ดวงตาของมันลุกวาวด้วยความโกรธเกรี้ยว มนต์ของท่านจะหยุดข้าไม่ได้ ข้าคือสมิงที่เหนือกว่าความเป็นมนุษย์หรือสัตว์ ข้าคือผู้ล่าแห่งรัตติกาล เสือสมิงหยุดการโจมตี มันเริ่มเคลื่อนที่วนไปรอบๆกลดของหลวงพ่อ หมอกดำเริ่มลอยออกมาจากร่างของมัน เตรียมกินแสงจากเทียนที่หลวงพ่อจุดไว้ ความมืดเริ่มแผ่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ ร่างของมันค่อยๆแปรเปลี่ยน กลายเป็นชายร่างกำยำสูงใหญ่ ใบหน้ามีรอยสักลวดลายเสือสีดำสนิทเต็มไปทั่วตัว ดวงตาของเขายังคงเป็นประกายสีแดงก่ำชายผู้นั้นเอ่ยด้วยเสียงที่เยาะเย้ย ว่า หลวงพ่อคิดหรือว่าแสงแห่งธรรมจะทะลุทะลวงจิตใจที่เต็มไปด้วยความแค้นของข้า ข้าคือผู้ที่ถูกสาป และข้าจะใช้คำสาปนี้เป็นอาวุธเพื่อครองป่าแห่งนี้ หลวงพ่อเงินลุกขึ้นจากที่นั่ง ท่านถือไม้เท้าแน่นและกล่าวอย่างมั่นคงว่า โยม เจ้าพูดราวกับว่าเจ้าไม่มีทางเลือก แต่เจ้าย่อมรู้ดีว่าความแค้นที่เจ้าถือไว้ไม่ได้ทำให้เจ้ามีอิสระ เจ้ากลายเป็นนักโทษในคำสาปของตนเอง หากเจ้าเปิดใจ ยอมรับความผิดและปล่อยวาง เจ้าจะพบทางออกจากวังวนนี้ ชายในร่างสมิงหัวเราะเยาะ ดวงตาสีแดงก่ำของมันจับจ้องหลวงพ่อก่อนที่มันจะยกมือขึ้น หมอกดำลอยวนไปทั่ว ทันใดนั้นภาพลวงตาหลายภาพปรากฏขึ้นรอบตัวหลวงพ่อ มีร่างของเสือสมิงหลายตัวแยกออกมาจากหมอก พวกมันเดินวนล้อมหลวงพ่อ ท่าทางและลวดลายเหมือนกันจนแยกไม่ออกว่าตัวใดคือของจริง เสียงของเสือสมิงดังขึ้นจากทุกทิศทาง ท่านคิดว่ามนต์ของเจ้าจะช่วยเจ้ารอดหรือ ในที่แห่งนี้ทุกสิ่งล้วนเป็นของข้า หลวงพ่อเงินไม่หวั่นไหว ท่านหลับตาเข้าสมาธิ มือยังกำไม้เท้าแน่น เสียงสวดมนต์ดังขึ้นอีกครั้ง บทสวดนั้นดังกังวานจนพงไพรสะเทือน ร่างปลอมของเสือสมิงเริ่มสั่นไหวก่อนจะสลายไปทีละตัว เสือสมิงตัวจริงปรากฏขึ้นด้านหลังของหลวงพ่อ มันกระโจนเข้าโจมตีหลวงพ่อเงินอย่างเต็มกำลัง ในจังหวะที่เสือสมิงกระโจนเข้ามา หลวงพ่อเงินหมุนตัวกลับและใช้ไม้เท้าฟาดลงกลางร่างของมัน แสงสีทองสว่างวาบ เสือสมิงถูกพลังแห่งธรรมกระแทกจนล้มลงกับพื้น มันคำรามด้วยความเจ็บปวด แต่ยังไม่สิ้นฤทธิ์ มันหายวับไปในหมอกดำอีกครั้ง ทิ้งไว้เพียงรอยเลือดบนพื้นและเสียงลมหายใจหนักๆในเงามืด หลวงพ่อกล่าวด้วยเสียงก้อง เจ้าจะหนีไปอีกนานเท่าไหร่ ความจริงไม่อาจหลบหนีได้ จงเผชิญหน้ากับมันเพื่อปลดปล่อยตนเองเถิด การต่อสู้ยังไม่จบ เสือสมิงเริ่มแผนใหม่เพื่อสังหารหลวงพ่อ แต่ในขณะเดียวกัน ความรู้สึกผิดในจิตใต้สำนึกของมันก็เริ่มเผยออกมา เสือสมิงซ่อนตัวอยู่ในความมืด เสียงลมหายใจหนักๆของมันดังสะท้อนไปทั่วป่า หมอกดำยังคงลอยวนรอบบริเวณ แต่พลังแห่งธรรมของหลวงพ่อทำให้หมอกเริ่มบางลง ดวงจันทร์ที่ถูกบดบังค่อยๆสาดแสงลงมา แม้จะอ่อนจาง แต่ก็เผยให้เห็นเงาลางๆของร่างมหึมาของเสือสมิงในเงาไม้ หลวงพ่อเงินยืนนิ่งอยู่กลางลานใต้ต้นไทร เสียงสวดมนต์ของท่านยังคงกังวานไม่หยุด ราวกับจะเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของเสือสมิง เสียงของหลวงพ่อดังขึ้น ท่านเอ่ยด้วยน้ำเสียงสงบนิ่งแต่ทรงพลังว่า โยม เจ้าซ่อนตัวอยู่ในความมืดนานเพียงใดแล้ว ความมืดนี้ไม่ได้ปกป้องเจ้าเลย มันเพียงกักขังเจ้าไว้ต่างหาก เจ้าจะไม่มีวันหลุดพ้น หากเจ้ายังไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริง ทันใดนั้นเสือสมิงก็ร้องคำรามลั่นป่า หมอกดำหนาขึ้นอีกครั้ง ร่างของมันพุ่งออกจากเงาไม้ หมอกแปรเปลี่ยนเป็นกรงเล็บยักษ์ที่ฟาดลงมาจากฟากฟ้า หลวงพ่อหลบด้วยความรวดเร็ว ไม้เท้าของท่านหมุนรับการโจมตี กรงเล็บกระทบกับไม้เท้าดังกังวาน พลังของทั้งสองฝ่ายสะท้อนกันจนพื้นดินแตกเป็นร่องลึก เงียบเสีย ท่านไม่รู้อะไรเกี่ยวกับข้า เสือสมิงคำรามลั่น พร้อมกับพุ่งโจมตีอีกครั้ง ความโกรธทำให้การเคลื่อนไหวของมันยิ่งดุดัน กรงเล็บของมันฉีกอากาศเป็นริ้ว หลวงพ่อถอยหลังแต่ยังคงมั่นคง ท่านเอ่ยอย่างเมตตา ว่า ถ้าเช่นนั้นเจ้าบอกข้าสิ ว่าอะไรทำให้เจ้ากลายเป็นเช่นนี้ ข้าจะรับฟัง เสือสมิงหยุดชะงัก มันถอยกลับไปยังเงามืดอีกครั้ง ดวงตาสีแดงก่ำของมันยังคงจับจ้องหลวงพ่อ แต่น้ำเสียงของมันเปลี่ยนไปเล็กน้อย มีแววเศร้าหมองเจืออยู่ ข้าถูกคำสาป คำสาปที่ไม่มีวันลบล้างได้ หลวงพ่อถามต่อว่า คำสาปนั้นมาจากสิ่งใด เจ้ากระทำสิ่งใดจนกลายเป็นแบบนี้ เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่เสือสมิงจะกล่าวต่อด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความขมขื่น ข้าเคยเป็นมนุษย์ พรานผู้เก่งกาจที่สุดในหมู่บ้านของข้า ข้าล่าสัตว์เพื่อเลี้ยงชีพ ข้าล่าเสือโคร่งใหญ่ที่ปกป้องลูกของมัน และฆ่าพวกมันทั้งหมด แม้แต่ลูกอ่อนของมัน ข้ากลับหัวเราะเยาะชีวิตที่ข้าพรากไป ข้าฉีกพวกมันออกเป็นชิ้นเพื่อขายหนังและกระดูกให้พ่อค้า แต่ข้าไม่รู้เลยว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะ เสียงคำรามของเสือสมิงดังก้องอีกครั้ง หมอกดำลอยวนรอบตัวหลวงพ่อ ราวกับจะบอกเล่าถึงความสิ้นหวังของมัน แม่เสือตัวนั้นก่อนจะสิ้นใจ มันใช้ลมหายใจสุดท้ายสาปแช่งข้า มันบอกว่า เจ้าจะกลายเป็นข้า และเจ้าจะรู้สึกถึงทุกความเจ็บปวดที่เจ้ามอบให้ข้าและลูกของข้า ตั้งแต่นั้นมาข้าก็กลายเป็นสิ่งนี้ สิ่งที่ไม่มีวันกลับคืนเป็นมนุษย์ได้อีก หลวงพ่อกล่าวด้วยเสียงสงบว่า โยม เจ้าไม่ได้ถูกสาปเพียงเพื่อความทุกข์ เจ้าถูกสาปเพื่อเรียนรู้ถึงความผิดที่เจ้าได้ก่อ หากเจ้าเข้าใจและยอมรับ เจ้าจะสามารถปลดปล่อยตนเองได้ เสือสมิงคำรามอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพียงด้วยความโกรธ ทว่าด้วยความเจ็บปวดที่สะสมมานาน ไม่ ข้าปลดปล่อยตัวเองไม่ได้ ความแค้นและความผิดทำให้ข้าเป็นสิ่งนี้ และข้าไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้อีกแล้ว มันพุ่งเข้าหาหลวงพ่ออีกครั้ง ด้วยพลังที่ดุดันกว่าเดิม หลวงพ่อเงินร่ายมนต์ด้วยจิตที่แน่วแน่ เสียงสวดนั้นดังก้องอีกครั้ง แสงสีทองพุ่งออกจากไม้เท้าของท่าน สลายหมอกดำและกระแทกร่างของเสือสมิงจนกระเด็นไปไกล เสียงคำรามโหยหวนของมันดังก้องทั่วป่า เสือสมิงลุกขึ้นอย่างยากลำบาก ร่างของมันเริ่มสั่นคลอน ความโกรธและความแค้นในดวงตาของมันเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความเศร้า หลวงพ่อเดินเข้าไปใกล้ ท่านกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมด้วยเมตตาว่า โยม เจ้ารู้สึกถึงความทุกข์ที่เจ้าเคยสร้างหรือไม่ หากเจ้าต้องการหลุดพ้น เจ้าต้องเผชิญหน้ากับความผิดในอดีต ไม่ใช่จมอยู่กับมัน ดวงตาสีแดงก่ำของเสือสมิงเริ่มมีน้ำตาไหลออกมา มันกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือ แต่ข้าไม่สมควรได้รับการให้อภัย ข้าทำสิ่งที่โหดร้ายเกินไป ข้าฆ่าสัตว์เพื่อความสนุก ข้าทำลายทุกชีวิตที่อยู่ในเส้นทางของข้า หลวงพ่อกล่าวต่อว่า ทุกสิ่งล้วนมีโอกาสที่จะเริ่มใหม่ ความสำนึกผิดของเจ้า คือก้าวแรกที่จะนำไปสู่การหลุดพ้น เสือสมิงหยุดนิ่ง มันพยายามต่อสู้กับความรู้สึกในใจ เสียงคำรามครั้งสุดท้ายดังขึ้น หมอกดำรอบตัวของมันหมุนวนอย่างรุนแรง หลวงพ่อเงินนั่งลงและเริ่มสวดมนต์อีกครั้ง แสงสีทองเปล่งออกจากร่างของท่านสาดส่องไปทั่วป่า หมอกดำค่อยๆจางหาย ร่างของเสือสมิงแปรเปลี่ยนเป็นชายชราในชุดพรานป่า ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ เขาก้มลงกราบหลวงพ่อพร้อมน้ำตาไหล ขอบคุณหลวงพ่อ ที่ช่วยข้าหลุดพ้นจากคำสาปนี้ ข้าจะไม่มีวันลืมสิ่งที่ข้าได้กระทำผิดไป วิญญาณของพรานชราค่อยๆจางหายไปพร้อมกับสายลม เสียงธรรมชาติกลับมาดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนกร้องขับขานรับแสงแรกของอรุณ หลวงพ่อเงินลุกขึ้น ท่านกล่าวแผ่เมตตาให้ดวงวิญญาณนั้นก่อนจะออกเดินทางต่อ ทิ้งไว้เพียงความสงบสุขที่จะกลับคืนสู่ป่าดงมรณะอีกครั้ง